ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กันในช่อง Bananaanddino แล้ววันนี้ผมเอ้ยก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้นะครับ ผมว่าได้มาที่ไหนสักที่หนึ่งน่าจะเป็นสวนสัตว์นะครับ ใช่ผมแต่ว่าคือแบบผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันมีล้ออะไรเนี่ยขวางทางเกะกะทาง แต่ไม่เป็นไรเรายังไม่ได้ออกไป รู้ไหมสวนสัตว์นี้มันเกิดเสียหาย มีคนโรคจิตมาควบคุมที่นี่เห็นน้ำตรงนี้ไหมนายก็กระโดดข้ามไปนะมันเป็นแค่น้ำปกตินะเพื่อนอ้าย แล้วไม่บอกจะตั้งแต่ก็บอกไปแล้วนะอย่าเรื่องมาก โอ้โอ้ย ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเออขอบคุณมากเพื่อน จับจับจับเพลงก็จะเหมือนเดิม คนสร้างก็คนเดียวกันนะครับสวัสดีเพื่อนสวัสดี โอเคโอเค ตรงนี้แน่นอนว่าต้องกระโดดไอ้เป็ดสวัสดีไอ้เป็ดเหยียบหัว แล้วก็เหยียบหน้าลิง แล้วก็เหยียบไอ้พี่โป๊พี่โป๊น่ารักจังจุงแล้วก็เหยียบกระดองเต่าแล้วก็เหยียบไอ้หมี ก็ไปกัน โอ้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยน่ากินอ่ะ อ่ะแฮมเบอร์เกอร์มันหลอกลวง เพื่อนไปก่อนเลยนั่นนายรู้อ่ะ แต่เราไม่รู้เราไม่โง่ งับเพื่อนนายก็ตายด้วยนี่เออไอ้ banana ตัวใหญ่ดี แล้วก็เบอร์เกอร์ที่เราเพิ่งโดนหลอกไป รู้ไหม นายห้ามโดนไอ้ banana นั่นเด็ดขาดเลยนะ banana banana อะไรนะ อ่ะเออไม่โดนก็ไม่โดน เชื่อมันก็ได้ ไอ้ลิง หยุดได้ไหมหยุดปลาได้ไหมมันเกะกะทางอ้า ไอ้ลิง เจ๊ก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 นี่ไอ้ลิงโอ้ เออขอบคุณมาก เดี๋ยวเราต้องดูทางด้วยนะครับ โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้ายก็ไม่บอก ไม่รู้อ่ะแล้วผู้ชมทำไงดีอ่ะ ชิบชิบ หลบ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 อ้าว yes ก่อนจะรอดเย้ โอเครอดสักที แล้วก็ไปเอ้ยไอ้ด่านนี้มัน สงสัยตรงนี้เป็นโซนลิงแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม สงสัยตรงนี้เป็นโซนลิงแน่นอน แน่นอนนะครับ แน่นอนมันเป็นโซนลิง ส่วนไอ้ล้อยางตรงนี้เขาทำมาเพื่อให้เรา รอดจากขี้เต่ามั้งเนี่ยเฮ้ยไอ้เต่าหยุดขี้ได้ไหมคนเขาจะไปอ่ะอยากไปลื่นๆเฮ้ยหวัดดีช้างน้ำนี่มันช้างน้ำนี่นา เอาแล้วจะไปทางไหนเนี่ยอ๋อเห็นมั้ง เฮ้ยช้างไปทางไหนอ๋อ ไอ้ช้างหยุดพ่นน้ำ เร็ว โอ้ยเดี๋ยวฉันหมดแรงฉันก็หยุดแล้ว โอเคขอบคุณ ไอ้ช้างเปิดช้าง เร็ว ข้ามไปก่อนได้เลยนะว้ายตกใจตกใจเกือบตายดีนะเราไม่ตาย เฮ้ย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 เร็วไอ้ช้างหายใจเสร็จยังอ่ะ เย้ ก็ไม่บอกอ่ะ โอ้มีคนมาต่อยคิริโตะ เร็ว ดีนะไม่ตาย อุ้ย เออทำไมเราต้องมาติดด้วยอ่ะ งงกับตัวเองเหมือนกัน กว่าจะมาถึงเป็นกิโล ใช่มัน มากผมกับเพื่อนผมนั่นไงครับเพื่อนผมที่ add friend ไปสวัสดีเพื่อนฉันจะรอนายนะแต่ฉันจะไม่รอเฮ้ยพี่โปพี่โปทำไมหน้าตาขี้เหร่จังเป็นเพื่อนดิมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยพี่โปขอ รู้แล้วเฮ้ยนั่นไง โอ้โหฮิปโปมันเป็นฮิปโปแบบล่องหนนะแต่เราหนโอ้ยตัวอ้วนดี จึ๊บจึ๊บปุ๊บอาจจะเสียงดังวุ่นวายมากนะครับ อาจจะเสียงดังเสียงดังเสียงดังมาก อาจจะไม่ได้ยินนะครับใช่ โอเค มา save ติดเตะ คิริโตะมาได้ยัง อ้าวนี่มันเพื่อนที่เราเจอเมื่อตะกี้นี่นา ว้ายอยู่ โอ้ไม่บอกไม่มีคนเตือนไอ้คนเตือนอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ไอ้คนเตือนมีสองล่าสงสัยมีฝาแฝดเอ้ยตัวอะไรน่ะ เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะเพื่อนช่วยทำโอ้มันยาวมากเลยเพื่อนแล้วมันก็มีส่วนขี้ด้วยเห็นไหม หวัดดีเพื่อนรู้ไหม รีบออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นนี่เมื่อนี้มันจะครอบครองนายเออไม่รอบอแค่เรากระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาแบบนี้ โอเคตอนนี้คิริโตะจะเป็นอะไรไหมเนี่ยโอ้โหนี่มัน ใช่ที่เดียวที่ผมมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยฉลามใช่ตัวจริงไหมเนี่ย โอ้ย ฉลาม โอ้แค่ไปโดนใบตองแค่นิดเดียวเนี่ยนะโอ้ใจร้าย จุ๊บเออรอดรอดรอดวันนี้เพื่อนซูนาคริสเหรอ แบบนี้แบบนี้เนี่ย step เทพมันต้องอย่างนี้นี่ ทหารแล้วตายก็ไม่น่าโอ้ย นี่ครับคิริโตะอาซุนะ นะครับใช้ display name อ่ะมาก่อนเลยมาก่อนเลยไอ้ท่อบ้า พ่นใส่ฉันทำไม คนจะไปไม่เห็นเหรอ จึ๊บ ไอ้ท่อบ้ารู้ไหมคนจะรู้คนจะไปเนี่ยเฮ้ย เร็วโอ้คนจะไปไม่เห็นเหรอตรงนี้มันไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคเนี่ยก็ไปตรงนี้โอ้นี่มันห้องช็อตไฟฟ้านี่นายจึ๊บ หาชึบหาชึบนี่ทำได้เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันมีทางรอดอยู่ถ้าเรา
ไหนไหนไหน
ก็เมื่อกี้มันถ้าเราคานได้ก็ดีให้ขอลองดูสิอ๋อมันเป็นทางโล่งไม่มีอะไรแหละ โอเค save ไว้ จึ๊บจึ๊บอ่าจึ๊บอ่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บเย่ไปแล้วแล้วก็เงาปุ๊บนั่นไงว่าแบบที่เห็นเลย โอเคว่า เข้าไปในอันนั้นเข้าไปในปากมันอ้าวจะให้เขาไงอ่ะมันมีวิธีเดียวแล้วรีบไป โอเครับทราบครับ ไปดีกว่าโอ้ ว้าวโอ้โอ้โอ้ฉันไปอีกไหมว้าวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรอย่าไปเสียเวลาว้ายนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันหน้าคนนี่นา เฮ้ยดู เออเหยียบหนูได้ด้วยเฮ้ยมีสเปรย์นะ โอ้ยเหยียบหนูโอ้ควัก โตนึกว่าจะรอดสรุปไม่รอดโอ้ย อ๋อท่านผู้ชมครับไอ้สายเส้นตรงนี้มันไม่เกี่ยวเลยครับ เดินทะลุได้เลย ไม่ต้องห่วง แต่ห่วงอยู่ที่หนวดมันน่าเกลียด โอ้โหมีเมือกอยู่ตรงนี้ด้วยอ้าฮะอ้อไม่อ๋อตาย ไม่ได้ตายเพราะไอ้ตัวนี้นะครับ ตายเพราะไอ้นี่ จึ๊บนี่ นี่ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นี่นี่ครับท่านผู้ชมเก่งเก่งเก่งเฮ้ยมันไข่หรือเปล่าเออมันเป็นไข่แต่ไปเก็ต นี่ครับสายเส้นโดนไปได้เลยนะครับ เออเส้นเส้นเส้นว้าวนี่มันกระดูกหมานี่นาเฮ้ยกระดูกหมากระดูกหมาดูสิ ตัวนี้ใช่ปะ ได้ ตัวนี้ ได้ ส่วนตัวนี้ ได้โอ้เซียนโอ้นี่ส่วนอื่นที่ผมว่า นี่แหละครับ ส่วนขี้ ส่วนขี้ที่ผมว่าเฮ้ยว้ายเฮ้ยจุ๊บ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 นี่ สเต็ปเทพโดยไม่ตายดูสิ ถ้าไม่ตายผมมันดีจริงๆเหงา เย เย ว่า รู้ไหมนายต้องออกไปจากตรงนี้สวนสัตว์นี้มันไม่ปลอดภัยพวกเราต้องกลับไปที่บ้านนะ โว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร อ๋อรู้แล้วหลุมดำไอ้หลุมดำนี่ ออกไปได้แล้วมาทำอะไรตรงถนนโอ้เกะกะโวยวายรถจะขับไป ว้าย ทำไมเดี๋ยวโอ้โหโดนเลเซอร์มีสีแดงขึ้นข้างบนด้วย ได้ครับผมต้องมีสเต็ปฮะ แล้วฮะ จึ๊บจึ๊บสติมานะมันจะไม่เกิดนะอ้า รอดรอดรอดจะรอดจะรอด นี่เลยรถเรซิ่งดูดูดูโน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 จุ๊บจุ๊บอ้าวอ๋อไอรถเรซิ่งนี่มันวางยาพิษเนี่ยจุดที่เราเกิดเนี่ยครับ นี่แหละครับ เอ้ยไอคนบอกไม่มีคนมานะเสียดายด้วย ฟองเกมเอสมาจอย หวัดดีฟองหวัดดีฟองเกมเอสฉันอยู่ตรงนี้แล้วนายรีบมาด้วยนะโอเคฟองเอสกำลังจะมานะครับ หลังจากที่ คิริโตะอาซุนะนะครับมา เขารู้คนรู้จักกันด้วยทำอยู่โรงเรียนเกเดลกันด้วย เชฟ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวด่าน obby นะครับ ถึงมันจะนานไปนิดๆแต่ผมก็ได้ตัดภาพ รู้ไหมตอนนี้นายออกมาจากสวนสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นายเลิศแล้วไม่โดนเลยฆ่าแล้วปลอดภัยแล้ว สรุปนะ ถ้านาย รู้ไหม ถ้าใครชอบเกมนี้หรือคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องมาพูดฉันต้องใครต้องพูด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเรื่องของพองเกมไปต่อดีกว่า